สวัสดีครับพี่น้อง
ปากคืองามแท้
แพรวายัดไส้กรอกแต่เช้าพุ้น ตาหน่อยเฮ็ดกับข้าว นี่เพิ่งตื่นออกมา ก็เลยต้องพักก่อน
ปากสวยจังเลย เป็นเรื่องของมึง
หน้าบ่ทันล้างอยู่พี่น้อง เพิ่งตื่นออกมา
ตื่นสวย
ตื่นสวย ฮ้องหาแม่แม่อยู่ ตาเป็นหยังบุ แมงไม้เข้าตาบ่หรือขี้ตาลูก โอ้ ทุจ้าก่อน
จ้า
จ้า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เจ็บตามั้ง
แม่
จ้า
แม่
พ่อ
จ๋า
ทุจ้าป้าป้านี่
ทุจ้า ทุจ้าแล้ว
อีหยังขี้แมงวันอีหยัง เออ ลุง ลุง ลุงนั่นละ
ลุงบ่อยู่
ขี้แมงวันอีหยังมันขึ้นหน้าหลายแท้
พูน
โน่
แพรวาเอาเปียงมายัดไส้กรอกหม่องนี้ ก็เลยย้ายเตาไปพู้นพี่น้อง คันซั้นมันสิฮ้อน ตาหน่อยเฮ็ดแนวกินอยู่ ซอยกันคนละไม้ละมือ พุ้นน่ะ เพิ่นยัดเคียงจะตี 4 พุ้น บึ้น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 แต่เช้าๆ พุ้น เตรียมของไว้แล้วก็มายัดไส้กรอกต่อ มื้อนี้มีแหนมอยู่บ่
มีแหนม เจ้าเดียว
โอ้
ฮ้อน ฮ้อน
แหนม
อะไรฮ้อน
แหนม แหนมเท่าไหร่ 14 ตุ้มบ่ โอ้ บ่หลาย
ทอดปลาส้มพร้อมได้มื้อนี้พ่อ
ทอดปลาส้มพร้อม เดี๋ยวข้อยไปเอาปลาส้มมาให้
ฮ้อน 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 เออ ฮ้อน ฮ้อน
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าตาหน่อยเฮ็ดหยังให้แพรวากิน มื้อนี้แพรวาหุงข้าวเจ้า บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ลืมมาเขา เอ้า ตาหน่อยตุ๋นซี่โครงหมูไว้ บ่แม่นตุ๋นดอก ต้มยำแหม นี่ ต้มยำน้ำใส ร้อยซี่โครงเปื่อยๆ ก่อน ใส่น้ำหลายเนี่ย เห็นบ่ อุ้ย ลืมใส่บักขามเปียก แม่ ข้อยลืมใส่บักขามเปียก น้ำใสครับผม สดฮ้อนๆ กินกับข้าวสวย เดี๋ยวสิ แพรวาสิผัดผักอีกเมนูหนึ่ง อาจสิตำแจ่วอีกเมนูหนึ่ง เฮ็ดพริกน้ำปลาก็ได้ดอกหวะ เอามาใส่เนี่ย ใส่ให้เนี่ย ข้อยบ่ได้ปรุงรสอีหยังเด้ ปาด บักขามบ่ส้มบ่
ส้ม
ไม่ บักขามส้มก็ยังใส่ก้อนใหญ่แท้ ต้มยำบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ อ่ะ ปิดฝาไปก่อน เดี๋ยวตุ๋นให้มันเปื่อยๆ ง่ายๆเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวแพรวาสิทอดปลา หลายอย่างมื้อนี้ หลายอย่างหลายแนว
ขนมนี่แซ่บเว้ย แซ่บ
กินวานิลลาบ่
จะกินหยัง
นี่ๆ อย่ากินหลายเด้อ กินข้าวก่อนดิ
ย่าให้
กินข้าวก่อนดิลูก เดี๋ยวมัมๆข้าวก่อนเด้
ใส่ล่ะ กินเบิดล่ะ
อมอยู่ในปากเพิ่น
เมื่อวานนี้ ย่านแม่แกะข้าวโพดให้ ย่านเอื้อยยัดเข้าปากเบิดแหม วันนี้สิบ่เอานำเขา เขาถามหยังบ่สิบอกเขา พูด ไปใส่ลูก
อย่าวนข่อยนั่นแหล้ว ยัดได้จักข้อแล้วแม่ มื้อนี้มีจักข้อ มื้อนี้มีจักไม้
60 70
60 70 ไม้ แล้วก็ไส้กรอกกินกับข้าว ไส้กรอกกินกับข้าวเจ้าจักโล 3 โลครับผม <coughs> กับประมาณโดยรวมไส้กรอกกินกับข้าวก็สิได้ประมาณ 14 ข้อ 14 13 14 ข้อนี่แหละ ประมาณโลหนึ่งแม่นบ่แม่ ถึงบ่
15 16
15 16 บ่
จ้า
เออ ประมาณ 15 16 ข้อเลยพี่น้อง โลหนึ่ง
เปิดเสียงไปพร้อมกับ 17 18 พุ่นละ ทยอยเริ่มส่งพี่น้อง
ช่วงเช้าตาหน่อยก็สิออกมาซอยแพรวา เพราะว่าลาวเฮ็ดกับข้าวบ่ได้แหม ถ้าลูกตื่นแล้วสิยากกว่าเก่าเด้บัดนี้ คูณสอง คนหนึ่งต้องเบิ่งลูกพร้อม ต้องเฮ็ดเวียกพร้อม ยามมื้อเช้าเราต้องมาปั่นก่อน ตอนมาเฮ็ดก่อน มาซอยกันก่อน ส่วนลูกสิตื่นเนาะ แต่กี้ตาหน่อยนอนอยู่กับลูกก็แล้วสบาย มันนั่นบ่ทันมันนี่ แค่ว่าก็ต้องมาเคลียร์บิล มื้อวานเพิ่นก็สั่งปลากับย่าแล้ว ก็ต้องมาเคลียร์บิลของขาดตกบ่ หลายอย่างเด้พี่น้อง เคลียร์ออเดอร์ จดไว้ว่าเราต้องสั่งหยัง ว่าอันใดขาด อันใดตก ว่านะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วเนาะแม่
จ้ะ เออ หวยออกที่มื้อนี้
หวยออกนี่ นี่ก็เขียนหวยอยู่หั่นเด้ อ่ะ หวยออก หวยออกอีหยังแม่ หวยออกอีหยัง ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ลูกหน้าบ่ทันล้าง <laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่งตื่นขึ้นมา เขียนเลขเนี่ย เขียนเลขเนี่ย อุ้ย อย่าไป อย่าไป
เน่ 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 มาเขียนนี่ให้แม่เน่ เน่ เร็ว
มาเขียนนี่ให้แม่
เขียนให้แม่เบิ่งดู เออ นี่เร็วๆ นี่ นี่ มาเขียนเร็วๆ มาเขียนให้แม่ดูหน่อย มา แม่จะตี
เร็วๆ เร็วๆ พี่เน่มานี่ เว้ย
มาแม่จ๋าเร็ว
วาดรูป วาดรูป แม่เอาตัวนั้น นั่นนั่นนั่น
มาเร็ว แม่จ๋าดึงให้ดูนะ
เอ๊ะ
เฮ้ เฮ้ ลูก โอ้ ตกใจป่ะลูก โอ้ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ตกใจ
เป็นอันนั้นซื่อๆ ขี้ตา ขี้ฟาง ขี้ตาซื่อๆ มันก็แดงไปธรรมดาเลยแม่ เพิ่นเจ็บตาเพิ่นบ่ เพิ่นเล่นน้ำเมื่อวานนี่
เขียน เขียนค่ะ เขียนสวยๆ นะคะ
ได้เลขหยังเนาะ
เขียนเป็นเลขไหมลูก เขียนเป็นตัวเลข 92 บ่ นี่ นี่ เขียนลูก เขียน เอา อีหล่าอย่าขีดนะ เขียนเป็นตัวเลข เขียนเป็นตัวเลข
จับข้างขวา จับข้างขวา ลองจับข้างขวากันนะ
หนึ่ง สอง เขียนลูก เขียน เขียนเลยจ้ะ เขียนข้างใดก็เขียน เขียนให้แม่ เขียน เขียนลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
จ้า เขียน เอาเขียน เขียนให้แม่นี่ แม่ เพิ่นว่า เพิ่นย้ำเพิ่นเอิ้นแม่นี่ ใจแม่ละลายเลย แม่
เลขอีหยังนะพี่น้อง หมุนอุ้ยปุ้ย เอา หมุนเอา เอา เห็นว่า
เลข 10
8
นี่เลข 3
3 4 0 ตีเอา
ผู้ใดบ้าหวยก็ตี
ป้าไปก่อน เดี๋ยวตัวหน่อยสิไปเบิ่งปลาบ้านนาที่ว่าสั่งไว้แล้วล่ะ
ไหนไปเบิ่ง ไปคัดเบิ่งนำลาวแหละ
แต่ว่าแพรว่าสั่งไว้แล้ว
รถนี้มีแต่สองตัวพี่น้อง
ใช่ ก็สองตัวนี่แหละ มันก็พอดีงามเด้ล่ะ ข่อยว่าสองตัว
งาม แต่ว่า
ลางคนเขาเจ้ามักสามตัวบ่
แต่ว่าข่อยก็สิเอามาทอดให้พี่น้องตั้ง 2 โล ทอด 2 โล นอกนั้นบ่ทอด
ลางเทื่ออาจสิทอด อาจสิมันติดกระทะเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยไว้นำ กะ
ทอดบ่งามปานใด กะขอโทษขออภัยนำ
ครับผม ลางเทื่อมันก็ติดกระทะ มันก็หนังมันติดกระทะนำ
อย่าเขียนมาเขียนแม่ ไป
อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง
สวัสดี
เดี๋ยวตอนหน่อยไปเมืองป่าก่อน
บ๊ายบาย ป้าๆ น้าๆ ในลูก บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ปากเต็ม เต็มขนม